ยเก่งมากเลย เก่งที่สุดเลยออกมาเลยนะอย่าไปลงมาไปนะลงขาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย โอ้ยตายแล้วดูดิช่วยนกได้ตัวหนึ่งวันนี้ มีนกตกลงไป ในเหล็ก โอ้ยเธอยังอยากมีชีวิตอะเนาะ ดูดิเฮ้ย
แม่ หวยลงมาแล้ว
มาถ่ายนก โอ้ยเมื่อเช้าช่วยนกไว้ตัวหนึ่งเธอเป็นไงบ้างหัวกดเลย ลงไปทำไมอย่าลงไปอีกนะโอ้ยไปแล้วขอบคุณเหรอเราโอ้ยเมื่อกี้นี่ไปเอามือถือมาถ่ายแมวแอบ
ตะกี้มัน
อันเนี้ย เอาหญ้าแมวเอาตำแยแมวมาอ่อยให้ผู้หญิงคนนั้นลงมามันขึ้นไปใหม่แล้วเหรอพ่อ เว้ สวยสีทำเป็นกลัว
ตะกี้กำลังจะลงมาแล้ว ตะกี้มันอยู่หลังตู้เย็นแล้วกำลังจะลงมา
ลีลา <laughs> เดี๋ยวนะ
เอาไปได้มัน
เราเอาไปอ่อยแมว
วางบนโต๊ะ
เนี่ย
อะไรอะไร
เนี่ยอ่ะตัวอ่ะ
วางบนโต๊ะก็ได้
<laughs> เมื่อกี้โหยมันรู้เลยไปเอามือถือมานกออกมาจากช่องโอ้ยเหล็ก ดีใจจัง ที่ทำแบบอยู่นกเยอะๆเนี่ยอย่าทำรูช่องอย่างนี้นะคะอ้อมเพิ่งรู้ว่านกมันตกลงไป โอ้ยตาย แต่ก็เราทำมาหลายมัน2 ปีแล้ว ตอนนี้อ้อมก็เลยต้องใช้วิธีการ เนี่ย <laughs> เอาไม้ไผ่ นี่ ผลงานว่าไง โอ้ยช่วยนกได้ตัวหนึ่ง นี่ทำอย่างนี้ลงไป <laughs> เจ๋งอะเจ๋งอะ